นะครับผ่านไปแล้วเรื่องหนึ่งเดี๋ยวต้องมีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขกฎหมายหมิ่นสถาบัน
ฮะ
อะไรแบบนี้นะครับก็ต้องต้องสู้กันต่อไป
อืมนะครับ อันต่อไปต่อไป
แน่นอนสิต้องบอกเลยนะพี่พชร์ว่าเมื่อวานนี้นี่คือแบบโอ้โหหัวใจส้มเนี่ยเต็มโซเชียลเลยนะฮะ
จ้ะ
รวมถึงเนี่ยนะครับผม เท็น เอ็กซ์ นะครับเขาบอกเลยว่าแฮชแท็กพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะมีคนเนี่ยกองเชียร์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเขายินดีนะครับกับการกลับมาของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะโหเยอะ
อ่า
คอมเมนต์ว่าไงพ่อมาแล้วโว้ย
มากๆบางคนเนี่ย พ่อมาแล้วเว้ย
เขาไม่ได้หมายถึงพิธาหรือเปล่าหมายถึงมึงว่าเป็นพ่อคนแล้วนี่พ่อมาแล้ว
เออ
เอ๊ะ
โว้ย
หนูดีๆนะหนูดีๆนะคะ
อ้าวเธอเป็นพ่อคนแล้วนี่
หนูฉันอ่านข่าวพิธาอยู่เนาะ
ไม่ไม่นี่ไงพ่อมาแล้วโว้ยนะพ่อตัวจริงก็มาอ่านข่าวกับเราตอนนี้แจ็ครับงานนะใครมีงานให้แจ็คทำจ้างได้หมดเลยเพราะว่าหาเงินเลี้ยงลูก
เธออะไรคะ เธอไม่ค่อย ยินดีไหมคะกับการกลับมาเป็นยังไงครับคุณพชร์คะ
ยินดีกับใครกับเขาหรือกับเธอ
เนี่ยพ่อมาแล้วเว้ย
อ๋อก็ยินดี
อ่ายินดีกับพ่อหน่อยเนาะ
เอ อ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง